สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบีจะพามาชิมหม้อร้อนกระเพาะปลากึ่งสำเร็จรูปนะคะ อันนี้ซื้อมาราคา 40 บาทจาก Shopee นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็มีขายโดยทั่วไปใน Facebook นะคะ มีหลายเจ้าเลยที่ขายนะ ลองไปหาซื้อกันได้นะคะ สำหรับวิธีการทานก็จะเหมือนถ้วยร้อนทั่วๆไปนะ ก็จะมีวิธีการทำบอกอยู่ข้างล่างนะคะ แต่อาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูกันเลยดีกว่า นี่นะคะเปิดออกมาแล้วภายในก็จะมีกระเพาะปลาได้มา2ชิ้น แล้วก็เห็ดหอม แป้งมัน แล้วก็ซอสน้ำซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็มีเส้นหมี่อีกหนึ่งอย่าง ได้เห็ดหอมมา2ชิ้นเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากใส่ซอสลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่แป้งมัน ใส่น้ำ ซึ่งเขาก็ไม่บอกว่าน้ำเราต้องใส่ระดับไหนนะ แล้วก็กะเอาเอง แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ให้ละลายเข้ากัน ส่วนน้ำจะใส่เท่าไหนอ๋อ เราก็กะเอา แล้วก็ลองชิมดูว่ามันจืดหรือเปล่า มันเข้มข้นไปหรือเปล่าอย่างเงี้ย เราก็เติมเอาเอง เพราะว่ามันก็ไม่มีขีดบอกว่าต้องใส่แค่ไหนนะ ใส่เส้นหมี่ลงไปค่ะ แล้วก็ตัวกระเพาะปลา เห็ดหอม2ชิ้นใส่ลงไปเลย จมไหมเนี่ย ต่อไปนะคะเราก็มาแกะถุงร้อนใส่ลงไปนะ อันนี้เราก็กะเอาว่าน้ำจะต้องใส่ในระดับก้นถ้วยนะคะ เห็นมีขอบอยู่นิดนึง อันนี้รอดูว่าน้ำแค่นี้มันจะพองตัวขึ้นมาหรือเปล่า แล้วก็ใส่ถาดข้างบนลงไป ปิดฝานะคะ รอ 5-10 นาทีแล้วค่อยมาดูกันนะ นี่นะคะกระเพาะปลากึ่งสำเร็จรูปของเรา น้ำมันไม่ค่อยข้นเท่าไหร่นะคะ ต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะ พวกแป้งมันจะติดอยู่ตรงข้างล่างอ่ะ ต้องคลุกใหม่ เห็ดหอมดูเหมือนไม่สุกเลยอ่ะ หรือน้ำเราน้อยเกินไปไม่รู้ ใครที่ซื้อมาทานนะคะ แนะนำว่าให้เอาเห็ดหอมไปแช่น้ำให้มันนิ่มก่อนนะ อันนี้มันไม่เหมือนเห็ดที่มันกึ่งสำเร็จรูปอะ มันเหมือนเห็ดหอมแห้ง ที่เขาขายในตลาดแล้วก็เอามาใส่เลยอะ ส่วนกระเพาะปลาก็นิ่ม นิ่มหรือเปล่า มันก็นิ่มอยู่อะ ก็นุ่มๆ แต่เห็ดนี่แข็ง สงสัยต้องเอาไปแช่น้ำจริง สำหรับเรื่องรสชาตินะคะ บิ๊กว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะ ออกหวานนำ ใครที่สนใจนะคะ ก็ไปลองหาชิมกันได้นะ อันนี้ก็เป็นรูปเพื่อการโฆษณา ส่วนวิธีการปรุงนะคะ บิ๊กว่ายังไม่ละเอียดเท่ากับแบรนด์อื่นนะ แบรนด์ที่เคยรีวิวมา นี่และเขามีรสราดหน้าอีกตัวหนึ่งด้วย ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าบรีจะพามาชิมนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย